ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของพระมหาชนกขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพื่อเรื่องจะได้ประสานกัน ความมีอยู่ว่าเมื่อพระมหาอุปราช ต้องถูกพี่ชาย เชื่อคนยุยงส่งเสริมผู้ประจบสอพรอ หาว่าพระองค์ ขบฏต่อพระต่อพี่ชาย ความจริงบุคคลที่มีอำนาจวาสนาในความเป็นใหญ่นี้ต้องระวังให้มาก ตอนที่ไม่มีอำนาจวาสนานั้นไม่เป็นไร มีขึ้นมาแล้วนี่คน ร้ายๆที่เรียกว่าใจเร็วๆหวังประโยชน์ส่วนตัวนี่มีมาก เช่นเดียวกับท่านปุรชนก เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำความดีทุกอย่างเพื่อพี่ ในฐานะที่เป็นมหาอุปราชปกครองบรรดาประชาราษฎร์ด้วยความซื่อสัตย์ และก็เมตตาปราณี แต่ถ้าว่าพระเจ้าพี่ก็ไปหลงเชื่อ คนยุยงหรือว่ายุแยงแต่แข่งแสะ หวังประโยชน์ใส่ตน จึงกระทั่งจับน้องชายของตนโดยการไร้การพิจารณา เอาไปขังความจริงก็คิดจะฆ่า แต่ถ้าว่าพระเจ้าปุรชนกอาศัยที่มีความซื่อสัตย์สุจริต จึงได้อธิษฐานจิตว่าถ้าข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าพี่จริง ขอให้โซ่ตรวนเครื่องจองจำหลุด และเรือนจำจงเปิด อธิษฐานและเรือนจำก็เปิด มาตอนหลังนี่ที่ท่าน มาจุดนี้เป็นจุดที่ควรจะคิด คือว่าคนดีๆที่เขามีความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าเราไปคิดประทุษร้ายเขามากๆใจเขาก็เหมือนใจคน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถูกกดแล้วมันก็ดันขึ้น ดูตัวอย่างสปริง ถ้าเรากดลงไปแรงๆมันหมดที่ไปมันก็ผลักตัวมันขึ้นมาข้อนี้ชั้นใดคนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าข่มขู่กดขี่กันมากเกินไปการคิดสู้มันก็มีขึ้น ฉะนั้นเมื่อพระองค์หนีไปชายแดนไกลพี่ชายตามไปไม่ได้ เมื่อบรรดาประชาชนทั้งหลายพากันไปหามากเพราะขาดพระองค์เสร็จแล้ว เจ้าบรรดาอมาตย์ทุจริตคิดว่าอยากจะได้เป็นคนใหญ่คนโต ที่เรามักจะชอบเรียกกันว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษ คันว่าเจ้าเฒ่าหรือไอ้เฒ่าสารพัดพิษ นี่เขาเรียกกันมาตามภาษาโบราณ ก็หมายความว่าที่มันจะคิดขึ้นมาอะไรมาแต่ละอย่างนะของดีมันไม่คิด คิดแต่เรื่องเลวๆร้ายๆให้เข้ามาถืออย่างเดียวว่าตัวสบายก็แล้วกัน บ้านเมืองจะชิบหายบรรลัยใครจะมีความทุกข์ขนาดไหน ไอ้เฒ่าสารพัดพิษไม่ได้คิด คิดอย่างเดียวว่าฉันมีความสุขเท่านั้นเป็นพอ นี่บรรดาเจ้าเฒ่าสารพัดพิษทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเห็นว่าพระเจ้าโปลชนก มหาอุปราชไปแล้ว จึงได้ถืออำนาจในการทุจริตของตน โกงบรรดาประชาชนทั้งหลายข่มขี่ให้มีความทุกข์ บรรดาประชาชนที่เคยมีความสุขมาสมัยที่พระเจ้าโปลชนก เป็นอุปราชปกครองด้วยความเป็นธรรม เมื่อเกิดความทุกข์อย่างนั้นเข้ามาเห็นว่าท่านมหาอุปราชหนีไปอยู่แดนไกลจึงได้พาตามกันไป เรียกว่าไปกันเกือบจะหมดเมือง บุคคลที่ไม่ไปก็ตั้งกำลังใจไว้ว่าถ้ามาเมื่อไรเราพร้อมต้อนรับ นี่เพราะอาศัยที่พระเจ้าปุรชนก ท่านถูกข่มเหงมากเกินไป จึงได้ตัดสินใจว่าเมื่อก่อนนี้เรามีความดีความกตัญญูรู้คุณแต่พระเจ้าพี่ แต่พระเจ้าพี่คือคิดประทุษร้ายจะฆ่าเรา ที่นี้เราขอเอาบ้างละ มันมีความจำเป็นเราจะต้องการ ถ้าพระเจ้าพี่จะไม่ให้พระราชสมบัติเราเราก็จะรบ ขอย้อนต่อไปนิดหนึ่ง ที่ตอนนี้เมื่อพระองค์ทรงยกทัพผ่านมาก็หาคนต่อสู้ไม่ได้มีแต่คนเข้าเป็นพวกก็มีความรักในท่าน มาถึงแล้วจึงได้ส่งสารเข้ามาว่าพระเจ้าพี่ครั้งก่อนหม่อมฉันไม่เคยคิดประทุษร้ายพระเจ้าพี่เลย แต่หม่อมฉันก็ต้องถูกกักขังจองจำทำโทษ ที่เป็นเหตุเพราะพระเจ้าพี่เชื่อพกถ้อยคำของบุคคลสอพร หาประโยชน์ใส่ตน หาได้ใช้ปัญญาของตนเองพิจารณาให้ถึงความถ่องแท้ไม่ และบัดนี้บรรดาประชาราษฎรทั้งหลายมีความเดือดร้อน หม่อมฉันเองหนีไปอยู่ในป่าที่แดนไกล บรรดาพวกเขาทั้งหลายก็ทิ้งทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปอยู่กับหม่อมฉัน โดยเพราะอาศัยเจ้าเท่าเจ้าบรรดาเจ้าเท่าสารพัดพิษทั้งหลายเหล่านั้น ไปข่มเหงรังแกเขายึดทรัพย์สมบัติทำลายทรัพย์สินลูกเขาเมียใครชอบใจก็ไม่ว่า เอามาให้ได้ตามใจฉันก็แล้วกัน เมื่อบรรดาประชาราษฎร์มีความเดือดร้อนอย่างร้อนอย่างนี้หม่อมฉันทนไม่ไหว บัดนี้หม่อมฉันจะต้องขอประทุษร้ายเจ้าพี่บ้าง ถ้าหากจะไม่ต้องการให้เกิดสงคราม ก็ขอให้พระเจ้าพี่มอบราชสมบัติให้กับหม่อมฉันเสียโดยดี ถ้าพระเจ้าพี่ไม่ให้ก็ต้องเตรียมตัวออกมาชนช้างกับหม่อมฉันในวันพรุ่งนี้ นี่เป็นสารที่ถึง พระเจ้าพี่ ฝ่ายพระเจ้าอริฏฐชนก เมื่อได้รับจดหมายของน้องชาย ตอนนี้ก็ต้องแข็งใจเพราะมีขัตติยมานะตามธรรมดากษัตริย์ต้องมีความมานะอยู่ตนหนึ่ง เพราะกษัตริย์นี้เขาแปลว่านักรบ เนื้อแท้จริงๆจะเป็นคนกล้าคนขี้ขลาดตาขาวยังไงก็ตามที เมื่อเขาท้ามาอย่างนี้มันก็ต้องรบ และเรียกกันว่าจำเป็นต้องตกบันไดพลอยโจร จึงคิดจะยกพลออกไปต่อสู้ แต่ในขณะนั้นอัครมเหสี กำลังทรงพระครรภ์อยู่ พระเจ้าอริฏฐชนก จึงตรัสเรียกมาสั่งว่าน้องหญิง ขึ้นชื่อว่าสงคราม สงครามนี่ไม่มีดีเลย เพราะมีแต่ความพินาศเท่านั้น ประดุจว่าเราถมน้ำลายด้วยกันหรือว่าสาดน้ำด้วยกันมันย่อมเปียกด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะชนะ ก็ต้องบาดเจ็บ จะเอาเรื่องแน่นอนไม่ได้ถึงไหนความจะเอาได้เปรียบกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะไม่ได้ ฉะนั้นพี่จะขอยกพลออกไปต่อสู้กับเจ้าปุรชนก ถ้าหากบังเอิญพี่มีอันตรายไป เจ้าจงพยายามรักษาครรภ์ไว้ให้จงดี เจ้าจงคิดถึงลูกของเราให้มาก และจึงได้ยกพลออกไป ออกไปเพื่อจะต่อสู้ กับพระอนุชา นี่หนังสือแกย่องเขียนว่าตามลางสังหรณ์ นี่การที่เล่านิทานหรือว่านำชาดกเรื่องนี้มา เล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ขอบรรดานักปราชญ์ท่านหลายที่ได้รับฟัง ว่าหนังสือชาดกที่กำลังนำเอามาเป็นตัวบท เป็นหนังสือที่เขาแปลและถูกตัดริดรอนไปซะมากเป็นที่น่าเสียดาย ว่านักปราชญ์รุ่นหลังนี่ไม่ไหว ของดีๆทิ้งเขาไปเสียหมด นี่ศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่จะร่อยหรอลงไปก็เพราะว่าบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละ แต่ก็มันเป็นเป็นการบังเอิญจริงๆหาต้นบาลีแท้ๆไม่ได้ก็จำเป็นจำใจต้องเอาหนังสือที่เขาเขียนไว้ แล้วก็ถูกตัดทอนความดีไปเสียมากเอามาเล่าสู่กันฟัง ถ้าบังเอิญบังเอิญมันจะขาดตอนไปบ้างมันต้องขาดมากก็ต้องขออภัยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทด้วย จะใช้แต่กำลังใจความจำจริงๆนี่ก็รู้สึกว่าหนักใจจะพลาดพลั้งมากเกินไป นี่ขอเล่าต่อไปว่าเจ้าฤทธาชนกคาดว่าจะต้องแพ้จริงๆเพราะเมื่อได้ชนช้างกับพระเจ้าปุรชนกเข้าแล้ว ก็ปรากฏว่าเสียที ถูกพระเจ้าปุรชนกชนช้าง อะไร ถูกเจ้าพระเจ้าปุรชนกฟันสิ้นพระชนเป็นคอช้าง ไล่พลก็แตกกระจัดกระจายพ่ายแพ้หนีไปไม่เป็นขบวน นี่ความจริงเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกัน กษัตริย์ต่อกษัตริย์ในเมื่อแย่งสมบัติกันก็ไม่ต้องกวนทหาร มาสู้กันตัวต่อตัวระหว่างพี่กับน้อง แต่ว่าไม่เหมือนกับพระเจ้าอ้ายพระเจ้ายี่ ท่านสองพระองค์นี้ท่านสู้กันไปสู้กันมาเลยตายด้วยกันทั้งคู่ เป็นเหตุให้พระเจ้าสามพระยาครองเมือง แต่นี่สำหรับ พี่เนี่ยความจริงเดิมเป็นคนดี แต่มาเสียเพราะคนประจบสอพรอ ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าไอ้ปาปมิตรมิตรชั่วนี่จงระมัดระวัง ฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ใด มีอำนาจวาสนาบารมี ถ้าตำรวจทหารตั้งแต่สิบตรีขึ้นไป ข้าราชการพลเรือนตั้งแต่เสมียนขึ้นไปจนกระทั่งตำแหน่งนายก ทหารก็ได้ตั้งแต่เล็กขึ้นไปถึงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ถ้าหากว่ารับตำแหน่งใดๆแล้วก็อย่าลืมตนลืมตัว จงคิดว่าเราทำเพื่อความสันติสุขของปวงชนทั้งหลาย เรื่องการ เมาในวาทะ หรือวาสนาบารมีนี่ ย่อยยับกันมามากแล้ว คำว่ายศมีขึ้นมาได้มันก็ต้องสลายได้ลาภมีขึ้นมาได้ก็ต้องสลายได้ นักการเมืองหรือผู้มีวาสนาใหญ่ ที่จะต้องจบไปด้วยเกมที่ไม่ดีนะมีมาก ขอให้ท่านหลายจงใช้สติปัญญาระมัดระวังกันไว้ให้มากว่าใครเขาทำแบบไหนชั่ว และชีวิตของตัวจบไปด้วยอาการไม่ดีอาการอย่างนี้จงถือเป็นครู แต่ว่าไม่ใช่ครูเพื่อปฏิบัติเป็นครูเพื่อละ เขาเล่าเรื่องนี้ต่อไป สำหรับพระราชเทวีพระทราบข่าวว่า พระราชสวามีสิ้นพระชน และบรรดาประชาชนพลเมืองก็แตกตื่น อุ้มลูกจูงหลานหนีข้าศึก พระนางก็เก็บของ ที่มีค่าใส่ลงกระเช้าผ้าเก่าๆเอาผ้าเก่าๆเข้ามาปิดไว้แล้วเอาข้าวสารใส่ข้างบน เดินไปก็ร้องไห้ไป หนีไปปะปนกับบรรดาประชาชนพลเมืองโดยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะปลอมตัวไป เวลานั้นไม่มีใครจำหน้าใครกันแล้วเพราะต่างคนต่างหนีแต่ความจริงเขาไม่ฆ่า เขาต้องการฆ่าคนเดียว คือพี่กับน้องเขาจะฆ่ากัน แม้แต่ทหารเขาก็ไม่ใช้รบ แต่เรื่องการตกใจในคำว่าแพ้ก็ไม่แน่ใจคิดว่าเขาจะทำอันตรายก็ได้จึงพากันหนี นี่ก็พระนางคิดว่าจะหนีไปทางใดจึงจะรอดพ้นจากข้าศึก พระนางคิดพระนางได้คิดอยู่แต่ในใจ ระลึกขึ้นมาได้ว่าเมืองจำปา อยู่ทางทิศเหนือของเมืองมิถุมิถุมิถิลามหานคร ถ้าเราหลบหนีไปทางเมืองนี้ก็จะปลอดภัย จึงพยายามด้นด้นดันไป ออกประตูด้านทิศเหนือของเมืองจนได้ ตอนนั้นไม่ต้องด้นไม่ต้องดันก็ได้เพราะว่าไม่มีใครเขาสนใจ ด้วยว่าข้าศึกที่มาตีเมืองไม่ใช่คนอื่นเป็นน้องของพระสามี แล้วก็เป็นคนที่ประชาชนรักเป็นคนดี ในเมื่อพี่ชายตายแล้วก็ไม่ได้สั่งกองทหารของท่านให้ฆ่าทหารของพี่ชาย แต่ว่าบรรดาทหารทั้งหลายเกรงกลัวเพราะนักรบเกรงว่าเขาจะฆ่าก็พากันหนีนี่เป็นเรื่องธรรมดา ครั้นเมื่อพระนางออกไปได้แล้วพระนางก็ไปในลักษณะของคนธรรมดาสามัญ แถมครรภ์ก็แก่ หอบผ้าผ่อนและก็เช้าเข้าของ ข้าวสารเซสั่งไปจนกระทั่งถึงศาลาที่พักแห่งหนึ่ง ตอนนี้ก็อิดโรยเต็มทีน่าสงสารพระนาง ความจริงเราบ้างเขาบ้างนะท้องก็แก่ แล้วก็คนใช้ก็ไม่มีคนใช้ก็หนีไปคนละทางสองทาง เอาของที่มีค่าใส่ตะกร้าเอาผ้าเก่าๆปิด แล้วก็สานเทินใส่ข้างบนเป็นการพรางตา นางจึงได้เข้าไปพักที่ศาลานั้น ตั้งใจถามชาวเมือง ท่านหลายเขาที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา ถามว่าเมืองจำปานั้นอยู่ทางไหน แต่ได้ปรากฏว่าหาคนรู้จักเมืองจำปาไม่ได้ ตอนนั้นตามพระบาลีท่านกล่าวว่าด้วยอำนาจบุญญาธิการของทารกในครรภ์ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้ ก็เป็นเหตุบันดาลให้ทิพอาจคือบรรดุกำพลศิลาอาสน์ของพระอินทร์ แข็งกระด้าง ตามธรรมดาบรรดุกำพลศิลาอาสน์นี่มีความนุ่มนิ่ม เหมือนกับเรานั่งเก้าอี้สปริง แต่เพราะว่าเวลาที่คนมีบุญญาธิการมีความเดือดร้อน บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของพระอินทร์ก็แข็ง แสดงเหตุว่าคนที่มีบุญได้รับภัยพิบัติพระอินทร์จะต้องช่วย ฉะนั้น เมื่อพระทิพย์อาสน์ของพระองค์ที่อ่อนแต่เคยเคยอ่อนแต่ก่อนมา กลับแข็งกระด้างดังศิลาประหลาดใจ คงจะทรงดำริว่าคงจะมีเหตุแม่นมั่นแม่นในแดนดิน อมรินทร์นั่งพินิจคิดสงสัย จึงสอดส่องทิพเนตรโดยเหตุภัยก็แจ้ง ก็ทราบได้เพราะพ่ออาศัยพระนางมีความลำบาก นี่ว่าไปเรื่อยๆไปงั้นเอง ก็ทราบว่าพระโพธิสัตว์ซึ่งอยู่ในครรภ์ของพระนางได้รับความทุกข์ พระนางจะไปเมืองจำปาแต่ว่าไม่รู้จะผลไปทางไหน เดี๋ยวนี้ ไปนั่งถามทางผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะ ที่ศาลาพักเดินทาง พระองค์คิดว่าจำจะต้องอนุเคราะห์ ถ้าไม่อนุเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจะผิดระเบียบของความเป็นพระอินทร์ แต่ตามหนังสือกล่าวว่าถ้าไม่อนุเคราะห์ศีรษะเราจะแตกเกียรติเสี่ยงอันนี้ไม่จริง หัวเทวดานี่แตกไม่ได้ เทวดาอยู่ดีๆจะหัวแตกไม่มี ก็เป็นอันว่ามันจะก็เรียกว่าไม่ทำหน้าที่ของตัวให้ครบถ้วนนั่นเอง เพราะพระอินทร์คนที่จะเป็นพระอินทร์นั้นได้ต้องอาศัยวัตบทเจ็ดประการแต่ไม่ขอกล่าว เขาพูดต่อไป จึงได้คิดว่าน่าหนักใจ เมื่อเวลานี้พระนางนะมีความลำบากมากจำที่เราจะต้องไปช่วย จะได้ทรงนิรมิตพระองค์เองเป็นคนแก่ แล้วก็เนรมิตเกวียน และวัว ขับเกวียนผ่านมาทางนั้น พอพระนางแลเห็นเข้าจึงได้ทรงออกปากถาม ว่าคุณตาเจ้าขา หลานอยากจะรู้ว่าเมืองจำปาน่ะอยู่ทางไหน คุณตาก็แกล้งถาม ว่าหนูจะไปไหนแล้วจ๊ะ พระนางจึงได้ตอบว่าฉันอยากจะไปเมืองจำปาเจ้าค่ะ ท่านพระอินทร์ก็ตอบว่าเอาหนูจะไปทำไมล่ะจ๊ะ พระนางตอบว่าฉันญาติฉันมีอยู่ที่เมืองนั้น สามีของฉันออกรบกับข้าศึกเขาตายเสียในสนามรบ ฉันก็เลยคิดจะไปพึ่งญาติอยู่ที่เมืองนั้น คุณตาจึงได้ตอบว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีทีนะ ตาเองก็จะไปเมืองจำปาเหมือนกัน ถ้าแม่หนูไม่รังเกียจแล้วก็เชิญขึ้นมาบนเกวียนเถิดกำลังท้องไส้แก่อย่างนี้เดินไปจะลำบาก ความรู้สึกของพระนางในเวลานั้นคิดว่าเหมือนกับเทวดามาโปรด ความจริงก็เป็นเทวดาจริงๆแต่พระนางไม่ทราบ พระนางจึงได้รีบขึ้นเกวียน เมื่อพระนางขึ้นไปบนเกวียนแล้วเพราะความเหนื่อยและเพลียในการที่เราเราระเหินเดินมานาน พระนางก็เอนกายลงไปพักผ่อนเลยนอนหลับไป แต่ความจริงคนที่หลับบนเกวียนได้นี่ต้องเพลียมาก ถ้าว่าท่านทั้งหลายไม่เคยนั่งเกวียนนะไม่รู้ อาตมาเคยนั่งเกวียนไปในป่าไปธุระบ้างไปเทศบ้างสมัยก่อนมาหารถหาเรือไม่ได้ ดีไม่ดีพอไปถึงที่ลงจากเกวียนเท่านั้นเดินไม่เป็น มันเวียนศีรษะไปหมดมันเวียงซ้ายเวียงขวาซะจนหน้ามืดตาลาย เอาเรื่องนี้ ทิ้งเอาไว้ปล่อยไปก็แล้วกันเล่าเรื่องของนางต่อไป ครั้นเมื่อท่านนางตื่นขึ้นในเวลาเย็น ก็พบว่าถึงเมืองแห่งหนึ่ง จึงได้ถามคุณตาผู้ขับเกวียนว่าคุณตาเจ้าขา เมืองที่อยู่ข้างหน้านี่ใครก็เมืองอะไร คุณตาก็บอกว่าเมืองจำปาที่แม่หนูต้องการจะมานั่นแหละ พระนางก็แปลกใจว่าเอ๊ะเมืองจำปากับเมืองเรานี่มันไกลกันตั้งหกสิบโยชน์นี่ ทำไมมาครู่เดียวจึงถึง จึงได้ถามคุณตาว่าคุณตาเจ้าขาเมืองจำปานี่ความจริงมันไกลตั้งหกสิบโยชน์ จากที่ฉันพักแล้วทำไมมาถึงเร็วนักล่ะ คุณตาก็บอกว่าไม่หนูไม่รู้หรอกหรือ ตาน่ะเป็นคนเดินทางไปไปมาที่นี่เสมอๆเป็นประจำจะต้องรู้จากทางลัดหรือทางอ้อม แต่ที่ตามาถึงเร็วเวลานี้ก็เพราะว่าตามาทางลัดถึงถึงเร็วกว่าปกติมาก ครั้นเมื่อทรงขับ เกวียนเข้าไปใกล้ประตูเมืองทางทิศตะวันออก พระอินทร์จึงได้ทรงบอกแก่นางว่า บ้านทางที่ตาจะไปเนี่ยบ้านตาอยู่ทางเหนือ แม่จงลงที่นี่ก็แล้วกันนะ เพราะว่าจะได้เข้าไปในเมืองถ้าไปทางเหนือก็จะเดินกลับมาไกล ทางนี้ใกล้บ้านหมายความเป็นประตูที่ใกล้พระราชฐานของพระราชา แล้วบ้านคนก็อยู่กันแถบนี้มากญาติของนางนะ ญาติของแม่หนูคงจะอยู่แถบนี้ พระนางจึงได้ลงจากเกวียนแล้วไปพักที่ศาลาหน้าเมือง คิดไม่ตกอีกว่าจะไปทางไหนดี เพราะเมืองนั้นนางนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันไม่เคยมา เป็นแต่เพียงรู้ว่าเมืองจำปานี่มันอยู่ทางทิศเหนือของเหนือของเมืองมิถิลามหานครเท่านั้น การมาก็มาแบบเดาส่งคิดคิดว่าจะตายอันดับหน้า ในขณะนั้นเองก็เป็นการบังเอิญ ทั้งนี้ก็ยังต้องขอต่อเพราะหนังสือเล่มนี้เขาตัดเอาความจริงไปสมด หน้าตำหนิคนแปลหนังสือ แล้วก็ตัดคอนทอนของดีเข้าไปแบบนี้ ทำให้เด็กๆรุ่นหลัง เข้าใจพระพุทธศาสนาผิดหมด ท่านบอกว่าพระอินทร์ท่านไปแล้ว ท่านทราบดีว่าพระนางจันเทวีนี่ไม่มีญาติอยู่ในเมืองนี้ จึงได้บันดาลให้อาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนดีมาก ทรงศีลทรงธรรมมีวิชาความรู้รู้จักศิลปวิทยา แล้วก็คิดว่าพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในครรภ์ต่อไปได้กลับไปปกครองเมืองมิถิลามหานครใหม่ จึงบันดาลให้อาจารย์ใหญ่ผู้หนึ่ง พาลูกศิษย์เดินมาทางนั้น ท่านเห็นพระนางเข้าท่านเห็นว่านางนั่งอยู่ที่ศาลามีหน้าตาเอ็นดู แต่คงไม่มีลาเหมือนเจ้าเฒ่าหัวงูคิดจะเอาคนสาวๆทำเมีย ก็เกิดความสงสารเข้าจึงสอบถามได้ความว่านางหนีภัยมาจากข้าศึก เพราะข้าศึกฆ่าสามีตาย พี่น้องที่นี่ก็ไม่มีแถมยังมีท้องมีไส้เต็มเส้นมีท้องเสียด้วย จึงได้ชวนให้ไปพักอยู่กับเขา สำหรับพระนางดูลักษณะเห็นว่าเป็นคนดีก็เลยยอมไปด้วย ถ้าต่อมาท่านอาจารย์ก็แสดง แสดงพระนางว่าเป็นน้องของตน ให้บรรดาลูกศิษย์และคนอื่นทราบ พระนางก็อยู่กับอาจารย์นั้นในฐานะน้องจริงๆคืออาจารย์ไม่สถาปนาน้องใหม่ขึ้นมาเป็นภรรยาเป็นคนดีมาก ท่านได้อาศัยอยู่กับท่านอาจารย์ในฐานะของน้อง จนกระทั่งนางได้คลอดบุตรออกมาเป็นชาย มีผิวงาม ลักษณะหน้าตาดี ท่านนางจึงตั้งนามว่าพระ ให้ให้ชื่อว่ามหาชนก เหมือนกับชื่อเดียวกับพระเจ้าปู่ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเรื่องนี้พยายามเล่าเรื่องให้เร็วที่สุด ไม่อยากจะแทรกแซงอะไรมากก็เพราะว่า ถ้าคืนแทรกแซงเกรงว่าจะเสียความ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ว่านักปราชญ์รุ่นใหม่นี่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องเขามีดีมากกว่านี้ละเอียดมากกว่านี้ก็เป็นการบังเอิญที่หาบาลีไม่พบ ไปเจอหนังสือที่เขาแปลมาแล้วก็ตัดทอนของดีเขาทิ้งไปเสียมาก สงสารองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงสอนไว้ แต่สำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาก็ต้องขอลาก่อน ก่อนจะลาก็ขออวยพรให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี